สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นั้นที่ทางด้านแตนและชัยพลได้เดินทางไปที่สำนักงานอัยการ และได้มีข่าวด่วนโดยอัยการได้มีการสั่งฟ้อง2ผู้ต้องหาที่ตกเป็นจำเลยเป็นที่เรียบร้อย ก็คือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ โดยสำนักงานอัยการได้ออกมาแถลงให้ทราบโดยทั่วกัน ซึ่งก็มียูทูบเบอร์ทางฝั่งของนายชัยพลที่ได้ยืนรอฟังอยู่ด้านหน้า โดยทางสำนักงานอัยการได้บอกว่า ขอแถลงให้ทราบกันว่าคดีนี้นางสมพรหลาโพได้มามอบตัวแล้ว ตามที่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ผู้ต้องหาที่2ตามในคดีนี้ก็คือคดีน้องชมพู่แต่ว่าโทษที่ฟ้องนั้นของนางสมพรพูดง่ายๆก็คือเบามาก และที่ไปพูดกันว่าสมพรนั้นมี2ข้อหา ซึ่งจริงๆแล้วสมพรมีแค่ข้อหาเดียว คือดัดแปลงสภาพศพ แล้วที่ว่ามี2ข้อหา คือร่วมกันดัดแปลงสภาพศพ กับนายชัยพล ไม่ได้ร่วมกันกับข้อหาอื่นที่มันร้ายแรงด้วยสรุปก็คือเป็นข้อหาเดียว ทีนี้ไหนๆแล้วสมพรได้เข้ามาแล้ว เราก็ได้ถามและก็ให้โอกาสแล้วว่า จะให้ส่งฟ้องวันนี้ไหม ถ้าส่งฟ้องวันนี้เราก็จะมีการดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้แต่ถ้าไม่ฟ้องวันนี้ คิดว่าจะขอเลื่อนเขาบอกว่าเขาจะขอเลื่อนไปอีกเป็นอาทิตย์หน้าเลย ทางอัยการบอกว่าไม่ได้ที่ไม่ได้ก็เพราะว่าข้อหาของสมพรเป็นข้อหาเล็ก อยู่ในอำนาจของศาลแขวงที่จะฟ้องโดยมีข้อผูกมัดว่าเป็นการผัดฟ้องครั้งที่1และครั้งที่2เป็นการผัดฟ้องกันได้เพียงครั้งละ6วัน และการผัดฟ้องงวดแรกสูงสุดได้แค่วันเสาร์และผัดฟ้องได้ถึงวันศุกร์ ถ้าไม่ฟ้องวันนี้ วันศุกร์ก็ต้องได้มากันอีกที พวกคุณก็ต้องเหนื่อยก็ต้องมากันอีกทีหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจว่าให้ส่งฟ้องวันนี้ เพราะฉะนั้นเช้านี้ไม่เกินเที่ยง ก็จะพาสมพรไปส่งที่ศาลและไปประกันตัวที่ศาลเช่นเดียวกัน แต่ว่าทางเรื่องของการประกันตัวตั้งแต่พนักงานสอบสวน แล้วมาถึงอัยการ เราไม่มีการประกันตัว เราปล่อยฟรีและให้เกียรติกัน เนื่องจากว่าเจ้าตัวได้เข้ามามอบตัว ได้เข้ามามอบตัวเองตำรวจไม่ได้มีการมาจับที่บ้านเขาได้เข้ามามอบตัวเองคือเป็นตามขั้นตอนตามกฎหมาย ที่เราปฏิบัติกับผู้ต้องหา ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อไปศาลแล้วศาลรับตัวแล้วก็จะมีการนัดพบกัน โดยมีจำเลย2คนคือชัยพล จากเป็นผู้ต้องสงสัยกลายเป็นจำเลยที่1ส่วนสมพรนั้นกลายเป็นจำเลยที่2ทีนี้คดีที่มีการส่งฟ้องโดยสรุปของนายชัยพล ซึ่งมีหลายคดีมากคดีแรกที่มีการสั่งฟ้องคือคดีทำร้ายนักข่าว คดีที่2คือคดีไม้ขอนหรือไม้มะคาแต ส่วนคดีที่3คือคดีบุกรุกที่ป่าสงวนสร้างรูปปั้นพญานาคและคดีที่4คือคดีของน้องชมพู่หมดทุกคดีแล้วก็จะเป็นกระบวนการสู้คดีว่านายชัยพลนั้นจะมีการสู้ในการดำเนินการอย่างไร ซึ่งเราได้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน และก็ขอรับรองไว้ว่า ไม่ได้เอ็นเอียงไปที่ฝ่ายใดแม้แต่ฝ่ายผู้สูญเสีย ในคดีนี้ หรือผู้เสียหาย บอกได้เลยว่าเขาไม่เคยเดินเข้ามาที่สำนักงานอัยการและเขาก็ไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำไป การดำเนินคดีของเราก็จะเป็นไปตามพยานหลักฐานจริงๆส่วนทางด้านของเพจอัจฉริยะนักสู้เพื่อประชาชนก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีใจความว่า ข่าวด่วนอัยการสั่งฟ้อง2ผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยแล้วเรียบร้อย แฮชแท็กจบข่าวกกอก แรงคำสาบานมาเร็วเกินคาดไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวไม่มีใครใหญ่เกินกรรมกรรมใดใครก่อวันหนึ่งกรรมนั้นต้องตามสนองไม่ช้าก็เร็วกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ แฮชแท็กจบพ่อขุน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มื้อเที่ยงวันนี้ทานข้าวอร่อยจุกกู ยินดีด้วยจ้าชัยพวยและเธอ หนีความจริงไม่พ้นหรอกค่ะทำผิดต้องได้รับโทษอย่างสาสม เป็นข่าวดีที่รอมาเป็นปีกรรมเริ่มที่จะทำงานกับคนไม่ดีแล้ว มันเสพสุขมานานสมควรรับกรรมที่มันก่อเสียทีไอ้พวยคนชั่ว นับวันยิ่งทำตัวยิ่งยโส อยากจะรอดูจุดจบของสองคนนี้จริงๆนะ ลืมตัว สัตว์โลกปล่อยเป็นไปตามกรรม เข้าคุกวันไหนจะรอดู เจตนาฆ่าไม่มีหรือคะ ประตูนรกเปิดรอรับเลยค่ะ เสวยความสุขมานานเกินไปแล้ว ยินดีด้วยพวยและเธอรับกรรมที่แกทำกับน้อง ส่วนทางด้านของ FC ทีมงานทนายประชาชน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ หลังจากที่อัยการได้มีการสั่งฟ้องทั้งสองคน โดยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงาน โดยมีการโพสต์ว่า ชัยพล สมพร เฮ้ย แกงไข่แกงได้ ขออย่างเดียว อย่าแกงทนายเด้อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยหาความผิดของคนอื่น มันก็ยังไม่สาย ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ก็มีทางด้าน FC ของนายชัยพล และทางด้าน FC ของทนายต้ม ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เขาแกงทนายยังไงหรือคะ คือไม่ทราบจริงๆ แกงอะไร ทนายนะคะ ไม่ใช่หมูเห็ดเป็ดไก่ จะแกงกันง่ายๆ ถ้าเขาทำจริง มันคงโดนนานล่ะ ชาวบ้านทั่วไปกำจัดหลักฐานหมดไม่ได้หรอก เขายกตัวอย่างนะครับ อย่าแกงทนาย ก็คงหมายความว่าต้องอย่าโกหกกับทนาย ให้ความร่วมมือกับทนายหน่อย ประมาณนั้นมั้งครับ มีอะไรอีกนอจะไปหาความผิดใครเขาอีก ผิดถูกไม่ว่ากันขอให้มีตังเป็นโพ คืออะไรคะ งงมาก เขาก็เข้าสู่กระบวนการมาตลอดนะ และไม่เห็นลุงป้า แกแขวะแม่น้องเลย ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาสั่งฟ้อง แค่อยากให้ลุงกับป้า พูดบอกทนายให้หมด เพื่อทนายจะได้มีทางสู้ในคดีค่ะที่โพสต์ไม่ได้บอกว่าโกหกทนายนะคะ แต่ได้ข่าวว่าอัยการสั่งฟ้อง ก็ให้ความร่วมมือกับทนาย รู้อะไรมาก็บอกให้หมด อย่าเก็บไว้ ทนายจะได้ทำงานง่ายขึ้น